เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นเกี่ยวกับอนาคตของทางเยอร์เกนคล็อปในใหญ่เฮฟวี่เมทัลกันก่อนเลย หลังจากเขากลับมาตกเป็นข่าวพัวพันเรื่องการไปรับตำแหน่งกับทีมชาติเยอรมันมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อพวกเขาทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ในยุคของฮันซี่ฟลิกจนเกิดเสียงเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงตัวบุนเดสเทรนเนอร์และดึงคล็อปเข้ามากอบกู้วิกฤต ล่าสุดในการให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sport เวอร์ชั่นภาษาเยอรมัน ตัวของคล็อปเองก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยว่ายังไม่มีความคิดจะสละเก้าอี้ในถิ่นแอนฟิลด์ไปในอนาคตอันใกล้นี้ การรับงานเป็นโค้ชให้กับทีมชาตินั้นถือเป็นเรื่องที่เป็นเกียรติอย่างยิ่งยวดเลยนะ คล็อปกล่าว มันไม่ได้มีข้อสงสัยหรือคำถามในเรื่องเหล่านั้นเลยแต่ปัญหาที่มาขวางทางในประเด็นนี้อยู่ก็คือความจงรักภักดีของผม ผมก็แค่ไม่สามารถทิ้งลิเวอร์พูลไปได้ในตอนนี้ และผมก็ยังไม่สามารถไปรับงานกับทีมชาติเยอรมันในอนาคตอันไกลได้ด้วย หากผมตัดสินใจที่จะทำเช่นนั้น มันก็คงจะไม่ work หรอก แล้วเอาเข้าจริงๆเลยนะ มันก็ยังไม่มีแม้แต่ข้อเสนอที่เรียกร้องเข้ามาเลยด้วยซ้ำหากผมจะต้องทำแบบนั้นในสักช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง มันจะต้องเป็นตอนที่ผมว่างงานอยู่ แต่ในตอนนี้มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น ผมมีหน้าที่ความรับผิดชอบกับสโมสร แน่นอนว่ามันคืองานที่น่าสนใจ แต่ผมเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมจะไปลองทำงานอย่างอื่นที่แตกต่างออกไปหรือไม่ หากถึงเวลาที่ผมต้องอำลาสโมสรลิเวอร์พูลไป ดังนั้นในตอนนี้ผมยังคงให้คำมั่นสัญญาอะไรไม่ได้ว่าเมื่อถึงเวลาที่ผมต้องออกจากสโมสรลิเวอร์พูลผมจะไปทำอะไรต่อ ผมอยากจะเปิดตัวเลือกของตัวเองให้กว้างเข้าไว้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้เพราะอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญสำหรับแดนกลางของเรา นั่นก็คือทางฟาบินโญมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนเมื่อเขากำลังได้รับความสนใจจากสโมสรอัลเอติฮัดทีมชื่อดังจากประเทศซาอุดิอาระเบียและรายงานข่าวก่อนหน้านี้ก็ระบุตรงกันหมดว่าการดำเนินการย้ายทีมของเขามีความคืบหน้าไปมากหลังจากลิเวอร์พูลตอบรับข้อเสนอในการขายนักเตะให้ทีมจากตะวันออกกลางแล้วด้วยสนนราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟลอเรียน พลัตเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังจากทาง Sky Sport เวอร์ชั่นภาษาเยอรมันก็ออกมาเปิดเผยผ่านหน้า Twitter ส่วนตัวของเขาเลยว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกลายมาเป็นทีมล่าสุดที่แสดงความสนใจในตัวเขาเข้ามาและพร้อมจะเข้ามาเสียบแทนทันทีหากดีลการย้ายไปอยู่กับอัลเอติฮัดดังกล่าวข้างต้นของเขามีอันต้องประสบความล้มเหลวไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามที ขอแจ้งข่าวสำหรับเรื่องของทางฟาบินโญในตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกกำลังจับตาดูสถานการณ์เรื่องการย้ายทีมของเขาอยู่อย่างใกล้ชิดมากๆเลยนะ แพรตเทนเบิร์กทวีต ฟาบินโญใกล้จะไปลงเอยด้วยการย้ายไปอยู่กับทางอัลเอติฮัดเพราะทางสโมสรลิเวอร์พูลเองก็มีความต้องการจะปิดดีลนี้ให้ได้โดยเร็ว ทางบาเยิร์นเองก็ทราบถึงสถานการณ์ดังกล่าวอยู่แล้วด้วยเหมือนกันแต่แม้กระนั้นหากมันจะมีเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งก็ตามที่ทำให้ดีลนี้มีอันจะต้องล่มไปตัวของฟาบินโญเองก็สนใจจะย้ายไปเล่นให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกเพราะเขาตรงกับความต้องการของพวกเขาทุกอย่าง ยิ่งไปกว่านั้นหากเรามาดูในรายละเอียดก็จะเห็นได้ว่าผู้บริหารของบาเยิร์นมิวนิกเองก็มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นอย่างยิ่งกับทางฮอเก้เมนเดสเอเย่นส่วนตัวของฟาบินโยด้วย ไหนๆก็ดูเรื่องของนักเตะที่เตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้วข่าวที่สามของวันนี้เรามาดูคนที่มีโอกาสจะย้ายเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของฟาบินโยกันบ้าง หนึ่งในคนที่มีข่าวหนาหูมากที่สุดก็คือโรเมโอราเวียมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันหลังเขากลายมาเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของทีมเราในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้ตัวของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดก็ออกมายืนยันไปแล้วว่าลิเวอร์พูลยังคงอยากจะได้ตัวเขาเข้ามาเสริมทัพและถือเป็นตัวเลือกแรกของทีมเราในช่วงเวลานี้ด้วย แม้กระนั้นการดำเนินการในการคว้าตัวนักเตะยังคงอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยเบื้องต้นเท่านั้นและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปแต่อย่างใดซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะการที่ทีมของเรากำลังรอให้มีความกระจ่างชัดเกี่ยวกับการย้ายทีมของทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันและฟาบินโญและต้องการให้ดีลเหล่านั้นเสร็จสิ้นก่อนถึงจะมีการดำเนินการใดๆต่อ อย่างไรก็ตามล่าสุดมันก็มีความคืบหน้าที่น่าสนใจสำหรับเคสของทางราเวียออกมาเมื่ออาเรียนคาจุมบานักข่าวจากทางเดลี่เมลสื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ออกมาอัปเดตสถานการณ์เกี่ยวกับการแข่งขันแย่งชิงลายเซ็นของดาวเตะวัย สิบเก้า ปีและยืนยันว่ามันจะเริ่มมีการขยับในการคว้าตัวเขาอย่างเป็นรูปธรรมเสียทีหลังมีการดึงเชงในดีลนี้ตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เชลซีและลิเวอร์พูลต่างก็หารือกันเป็นการภายในเกี่ยวกับการคว้าตัวโรเมโอราเวียไปร่วมทีมนะคาจุมบ้ากล่าว ทั้งสองสโมสรต่างก็อยากได้ตัวเขาเหมือนกันและมีการเจรจาในเบื้องต้นไปบ้างแล้วด้วย ทว่าสิ่งที่น่าสนใจในดีลนี้ก็คือมันมีการคาดหมายกันว่าจะมีความคืบหน้าสำหรับการแข่งขันแย่งชิงลายเซ็นของเขาในช่วงไม่กี่วันข้างหน้านี้นั่นคือข้อมูลที่ผมได้รับทราบมาล่าสุดนะ มาพูดถึงเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพสำหรับแผงมิดฟิลด์ของเรากันไปแล้วข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งคนที่มีการสอบถามกันเข้ามาเยอะมากที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของเครเฟนตูรามมิดฟิลด์ตัวเก่งของนีสหลังจากเขาเคยตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทีมของเราในช่วงต้นซัมเมอร์นี้ก่อนที่สถานการณ์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามลำดับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังเราได้ตัวโดมินิกโซบอสไตรมิดฟิลด์ตัวเทพมาจากทางอาร์เบ ไลป์ซิกด้วยสนนราคา หกสิบ ล้านปอนด์และบรรดานักข่าวสายหงส์ที่น่าเชื่อถือทั้งหลายก็ออกมายืนยันตรงกันหมดเลยว่าเราได้ยุติแผนการไล่ล่าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีไปแล้วนับตั้งแต่ตอนนั้นก่อนที่มันจะมีความพยายามจะโหมกระแสข่าวนี้ขึ้นมาอีกครั้งหลังจากฟาบินโญและจอร์แดนเฮนเดอร์สันจ่ออำลาทีมของเราไป แต่ล่าสุดทางนิสมาแตงสื่อท้องถิ่นของประเทศฝรั่งเศสก็ออกมายืนยันชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เลยว่าเขาจะไม่ได้ย้ายทีมไปไหนทั้งนั้นในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากนิสได้ตัดสินใจไปแล้วว่าจะเลือกเก็บทั้งตัวของเขาและชองแครโตดิโบอีกหนึ่งแข้งคนสำคัญเอาไว้กับสโมสรต่อไป จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของสื่อจากเมืองนิสเองประกอบกับรายงานข่าวก่อนหน้านี้จากสื่อสายหงส์ทั้งหลายก็มีความสอดคล้องต้องกันเกี่ยวกับเรื่องความเป็นไปได้ในการคว้าตัวตูรามซึ่งหมายความว่าเราคงจะไม่ได้เห็นเขาย้ายมาลงเอยที่แอนฟิลด์สำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี้อย่างแน่นอนและคงจะต้องหันไปโฟกัสกับเป้าหมายรายอื่นแทนต่อไป เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมของเราตลอดช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของเฟเดริโก เคียซาปีกทีมชาติอิตาลีของทางม้าลายยูเวนตุสหลังจากต้นสังกัดของเขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการจะปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมไปเพื่อระดมทุนเข้าสู่สโมสรหลังจากทางเบียงโคเนรี่ชวดตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ นั่นทำให้พวกเขาขาดรายได้จำนวนมหาศาลจึงจำเป็นจะต้องปล่อยตัวสตาร์ดังบางรายออกจากทีม ด้วยเหตุนี้จึงมีหลายสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวเขาเข้ามา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลของเรา และรวมถึงอีกหนึ่งคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอย่างทางเชลซีที่ก็อยากจะได้ตัวเขาเหมือนกัน ล่าสุดตามการเปิดเผยของทางมาโกกุยดี นักข่าวคนดังของทางลากาเซตตาเดโลสปอร์ตสื่อชั้นนำของประเทศอิตาลีก็ได้ยืนยันว่า ตัวของเคียซ่าก็อยากจะย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูล เฟเดริโก เคียซ่าสนใจอย่างยิ่งที่จะเซ็นสัญญาไปอยู่กับสโมสรระดับท็อปที่มีความคลาสสิกอย่างทางลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิกนะ กุยดีกล่าว นิวคาสเซิลอาจจะเป็นทีมที่มีทุนทรัพย์ที่จะคว้าตัวเขาได้ แต่พวกเขาจะได้รับการพิจารณาก็ต่อเมื่อมันเป็นช่วงท้ายของตลาดแล้ว ในกรณีที่ยังไม่สามารถหาทีมใหม่ หรือมันมีข้อเสนอเข้ามาให้เขาพิจารณาน้อยจริงๆ ขณะเดียวกันทางจาลูก้า ดิมาซิโอ นักข่าวคนดังของ Sky Sport เวอร์ชั่นภาษาอิตาลีก็ออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าเคียซ่ามีใจเอ็นเอียงมาทางแอนฟิลด์มากกว่า ผมคิดว่านักเตะทุกคนต่างก็อยากจะมาเป็นลูกทีมของทางเยอร์เกนคล็อปด้วยกันทั้งนั้น ดิมาซิโอตอบเมื่อถูกสอบถามถึงความสนใจของลิเวอร์พูลในตัวของเคียซ่า แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ